ตัวนี้นะคะเป็นไฟท้าย ไฟท้ายของรถ Toyota Toyota LN ห้าหก นะคะ Toyota LN ห้าหก Toyota Hero นะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างขวานะคะ ข้างขวาเขาก็จะมาพร้อมกับขั้วแล้วก็หลอดด้วยเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูให้นะคะ ความยาว เผื่อลูกค้าต้องการความชัวร์หรือว่าต้องการนำไปแปลงนะคะ แปลงใส่รถ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ขอบ ขอบนอกเลยนะคะ แล้วก็จากหน้ากว้างนะคะ อย่างนี้เลยเนาะ อืม วัดยากอยู่นะ อ่า วัดตามนี้อย่างนี้ ฝั่งนี้ดีกว่านะคะ หน้ากว้างฝั่งนี้ละกัน อยู่ที่ สิบสี่เซนติเมตรนะคะ สิบสี่เซนติเมตร ส่วนจุดกึ่งกลางยึดน็อต ก็ประมาณ สิบ สิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวนะ ประมาณ สิบ จุดกึ่งกลางก็ประมาณ สิบจุดสาม นะคะ ถ้าตามความยาว นี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนนะคะ จุดกึ่งกลางของน็อตนะคะ ก็จะมีไฟเบรกนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะคะ สามสี สีแดง สีขาว แล้วก็สีส้มนะคะ ปกติเขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนเฉพาะฝาได้นะคะ ถ้าในกรณีที่ตัวเสื้อไม่มีปัญหาเนาะ ถ้าผุนะคะ ถ้าพวกขั้วผุอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนทั้งตัวเลย ถ้าแตกเฉพาะฝาก็เปลี่ยนฝานะคะ